ายนำหมู่ ไป
ไป ไป
อุ้ย ผู้ใดน้อยแท้ บ่อยากไปดอก
ว่ะ
โอ้ย แม่นหยังก่อ เดี๋ยวนี้มันสวยแล้ว ไปโรงเรียนค่ะแม่
โอ้ย บ่ไปดอก
สวยก็ซ่างเถาะ อีแม่ข้อยขี้คร้านนั่นล่ะ บ่อยากไป
เงินก็ได้แค่ 10 บาท ข้าวก็มีแต่แจ่วๆ ปลาแดกพันปี ไปสิ
อีแห้งนี่ล่ะนะ มันเป็นตาซังแฮงเด้ อีแห้งนี่
แจ่วบอง แจ่วบอง กินแต่แจ่วบองซุมื้อไผ
อันมึงอย่าเว้า มึงอย่าเว้า ไปพาน้องไปโรงเรียนนี่ อีอันนี้มันสิเรียนบ่จบนั่นแหม มึงนั่นใหญ่แน่แล้ว มึงก็ฮู้ภาษาแน่แหมนาง
เบิ่งหน้านี่ให้กูปลาแดกอยู่ในไหนี่
นี่มึงอย่ามาพาน้องเป็นจังซี่แหมนาง เฮาเป็นเอื้อยหมู่ เว้าดีๆ แน่นี่ เอาอีอันนี้ไปเรียนมึงก็
มันบ่อยากไปนั่นเนาะ เฮ็ดจังได๋ ข้อยก็บ่อยากไปคือกัน ข้อยซังวิชาภาษาอังกฤษ
ข้อยบ่อยากเรียนภาษาอาเซียน
โอ้ย กูสิฆ่าอีน้อยๆ นี่ละ กูหวังเพิ่งอีอันนี้ได้หลายกว่ามึงนั่นแหมเดี๋ยวนี้
ก็ให้มันไปสิแม่ ข้อยสิหยุด
โอ้ย กะมึงนี่ล่ะเป็นตัวตั้งตัวตี ไปลูก ไป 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 เงินแม่ก็เอาให้แล้ว อย่าเว้ายากลูก อย่าเว้ายาก โอ้ย มันสิบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายนำหมู่ ไป
ไป ไป
ไป ไป ไป แม่สิไปส่ง มา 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 โอ้ย จะแม่นกูยากนำลูกนี่ โอ้ย นี่เอาถุง เอาถุงก่อนลูก
บ่ไปดอก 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 บ่ไป
อีแห้งน้อยๆ นี่มันก็เป็นตาซังคักแท้
บ่ไป อันแม่ว่าสิยากมันไปจังได๋ล่ะ มันบ่ไปนำข่อยแน่นะ
จังได๋จังเป็นคนจัง
มาเลยเจ้านั่น
โอ้ย เบิ่ง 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 กูไปนำถามมันก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อน มึงสิไปไสเดี๋ยวนี้
บ่ไป เจ้าให้ข่อย 10 บาท
โอ้ย เดี๋ยวแม่ก็สิอันโอนให้ลูกหลา ไป ไปลูกไป มันสิบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนาย ไปลูกหลา ไป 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 เด้อ
แม่ข่อยจักบาท
เออ แม่สิโอนใส่โทรศัพท์ให้เด้อ เออ เอาน้องไปลูก เอาพาน้องไป
เอาเท่านั้นละ
กูบอกมึงแล้วว่าอย่าไปให้ อย่าไปให้ตั๋วแล้ว ตั๋ว โอ้ย
นั่นล่ะ ฮะ แต่ว่ามันสิแทงอยู่เด้ หาแนวไปทำไว้
เด็กน้อยทางใดมันมาสะอิกสะเอียนอยู่ในนี่วะ หึ เด็กน้อยทางใด แน่ ลูกแม่ เฮ้ย ไปโรงเรียนจังใดล่ะ จังใดหลบมา เฮ้ย อีนี่มึงเฮ็ดจังใดก่อนนี่
เอา เอา ก็หลบมาซื่อๆ นี่แหละ
แม่ มาเอาบักหุ่ง
โอ้ย เงินแม่ให้ไปตั้ง 100 พุ้นได้ อีแห้งอันนี้
แน่ จะให้มันหลายกว่าข่อยติ
อ้าว กูย่านมันบ่ไปโรงเรียน มึงน่ะมันเว้าง่ายกว่ามันนาง
นั่นล่ะ
มึงเป็นเอื้อยหมู่ มึงก็ละอัน
เจ้าน่ะลำเอียงแฮง
ตั๋วมันให้มันไปโรงเรียน กูนั่นย่านมันบ่จบนำบ้านเขา
โอ้ย จังซี่ล่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่ สรุปนี่แนวใดนี่ บ่ จังใดจังมาลักกินตำบักหุ่ง บักหุ่งไปตำอยู่นี่
ก็ไปตำให้ผู้บ่าวกินไปก็ได้แม่
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกนี่ เรียนบ่จบแท้ กูว่า บ่จบแท้ๆ อีใหญ่นั่นยังฮู้ว่ามันสิจบแล้ว อีน้อยๆ นี่ล่ะ กูเป็นห่วงอีน้อยๆ นี่ล่ะหลาย